เลิศสุดนี่
ไม่เอาน้ำไหม มันสีแข็งโพดเขียนเลย โอเค
พี่ได้น้องซุป ใส่อีกแบบ
อืม ไม่ค่ะยังได้อยู่ค่ะ
ไม่เอาดิบเลย
ออกระดับได้ไหม
น่าจะได้อยู่ พี่นิวครับ30 ธันวาคมปี 2570
วันนี้กินซุปร้อน
จองไว้ชื่อนายกเมาโคกศรีนะครับจังหวัดขอนแก่น
ๆถึงจะมี
ไปรับงาน <laughs> เทียแห้งครับพี่น้องเมื่อคืนนี่แต่ว่ามื้อเช้าผมก็ตื่นมาอยู่ตื่นออกมาโอนเงิน <laughs> ช่วงนี้ช่วงจ่ายเงินที่นี่ก็เลยบ่เข้าอั่นไปนอนอีกยานเปิดประตูยานแอนตื่นเห็นหลับอยู่เพิ่นเลยเห็นพิมพ์มาตอน11
อืม
โมง ว่าไปใส่ว่าซั่นผมก็เลย ได้เข้าไปบ่อยากให้ตื่นเนาะ
แล้วก็เลยนอนต่อ
นอนต่อว่าก็ตื่นไป โอ้ยพี่กระเทียมเขาบ่ได้แทงเลยเนาะอ๋อ
ใส่ให้เราเมื่อกี้ในน้ำจิ้มแต่ว่า
อันนี้ยังไม่มี
กลัวแม่ไม่กินเลย
อ๋อ
อืม
เป็นซุกี้ครับผม
ไม่จะดูปัจจุบัน
อยู่กรุงเทพอะมีร้านซุกี้อยู่หน้าบ้านเลยหน้า ปากซอยหมู่บ้าน พากันขี่รถอีเหลืองมามื้อนั้น
ไม่สรุปแล้วมันหนักหนักอีเจอ่ะ
มันน่ะ คือ <laughs> โอ้ยบอล่ะมันกำลังรถ
ก็แอนลงสองคนกับอีเจก็คือตัวเองก็วิ่งได้เลยบึ๊บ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 ไปเลย
ใช่
มันจะเฮ็ดมอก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 มาก
โอ้ยแม่น้องแบตมันอ่อน มันก็เลยไปยาก
เนาะ ไอ เหมือนมอเตอร์มันตัวเล็กตัวเล็กกว่าอีสม
มอเตอร์ อืม
แล้วว่ารถมันคันใหญ่
มันของ
ใช่ใช่ค่ะรถคันใหญ่
รถคันใหญ่
มันของอีแม่ฟงดงดงไปเลยอีสม ผ้าหอดตกคล้องแล้ว
มันลื่นไหล
ตกกล้องมาพ่อน้องแหกโค้งกับสองรอบ
อืม
เนี่ยโค้งโคกกับอันอ้นเขียงกับหมอทับกันเปเล่มเปล
แล้วก็มีแกงเห็ด แม่ทำแกงเห็ด
เฮ็ดร่วมหมดเนี่ย
แม่น
บ่ทันเหมิดหน้าเฮ็ดบ่
เมื่อ
มีแถวนี้มันก็เกิดมันตะกี้บ่มีแม่ขี่รถไปเบิ่งอยู่หม่อง บ้านน้องคู่ก็บ่ทันมีเลยเนาะหนทาง
เอา เฮ็ดบ้านเฮามันก็เกิด
ที่แม่นบ่
บางผู้ตำแย่นี่บ่
บ้านไหน
อืม
บ้านน้องคู่บางบ้านนะ
ช่วงนี้เป็นหน้าฝนกับพวกอึดของกินเนาะของป่า หน้าฝนกับหน้าแล้งมันบ่แม่มีนาเมษาได้กินของป่า
มาบอกกับพี่วิทย์อยู่หันนอโจทย์ก็ได้กินแล้ว
อืม
เฮ็ดก็ได้กินอยู่แต่ว่า บ่ทันได้ครบ
เหลือเฮ็ดหยัง
มื้อนี้ครบเลยว่าจานนี่
มื้อนี้ครบเบิดแนวเลย
อืม อีแม่มันเป็นแฟนคลับเป็นมีลูกฮักเป็นอัน ยูทูบเบอร์สายเข้าป่าอิหยังก่อน โทรฮอดไปสั่งอัน
หน่อไม้
สั่งหน่อไม้อุดหนุน support
สั่งนอโจทย์เขา
ก็สิคืออันหมู่แม่เพิ่นมาฮักแอนบอยฮักหมอลำนี่ล่ะเนาะ เบิ่งนี่เห็นบ่นั่นเปิดค่าไว้อยู่
ชอบหน่อไม้
ซื้อหยังก่อ
บ่อยคือกัน
ซื้อบอยอยู่อำเภอไหน
ม่วง30
ม่วง 30 ช่องหยัง
โอ้ยจำได้
ต้องยังเลยเว้ย
จำห้องน้ำได้บ่
อืมดินอีหยังก็ดินอีหยังก็
บ่าวบอยดินถิ่นอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
อืม
อืม
ไม่อย่างนี้ พี่กระเป๋าไม่ใช่
ส่งลูกไปก
ได้กระเป๋าแขน
ทม
ใช่ไหมแม่
ได้กระเป๋าแสน
อ๋อ
อันนี้อันเพื่อนบอยจะเอาไว้นี่เด้อ
ไม่ซื้อ
กล้องนะเผื่อแม่ลุงมาถ่ายรูปโพส
ไปซื้อบ้านเราอะถูกอยู่
โอเค
ซื้อนี่ แต่ว่านี่มันไปที่นู่น
สายเขาอยู่ในนี้นะบอกนะ
มันถูกกว่าบ้านเรา
ผมเองที่แรกผมมา อ่ะ มันคือกระเป๋าอ่อนอยู่น้ำมันงานกาศาสตร์งานงิวแท้หอยอุ้มต้มเอ็นเตียนอยู่เนี่ย
มาหอยไว้
มันแฟชั่น
บ่ได้รู้เด้ว่าบ่ได้คิดว่ามันสิแพงเนาะ
มันแพงเพราะ ดาราถือไง ดาราถือมันก็เลยแพง
ไหนชื่ออะไรเมื่อกี้ไม่ได้
หนัก
มิวมิว
ดู
ก็สั่นเอาดารามาถือบอดแค่นี้
มิวมิว
แมน มันดาราใช้อันนี้เป็น
เป็ดล่ะคะ
เครื่องรางอันนี้อาวิวอาวิวไป
อ๋อ
อาวิวไปมือหลังละอยู่ญี่ปุ่นน่ะ ไปขีบผ้าไปขีบตุ๊กตาเบิร์ดเงินหมากหลายจนศูนย์ศูนย์ซื้อกันได้เศร้าเหรียญนั่น
ได้ตัวเดียวนี่แหละ
มานี่อันนี้นี่เป็นเครื่องรางที่ซื้ออยู่ ซื้ออยู่ญี่ปุ่นมันเป็นสารอันนี้คือ ลูกสาว
อันเอาให้แม่มันคือยังเอาใส่แล้วเงินคือออกจากถุงบ่เหลือจากมือแท้
อ๋อ
<laughs> เอามันส่งลงทุนเนาะ
ส่งลงทุนอันนี้จะเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องลูกไง แบบ เลี้ยงเขามีความเชื่อว่าอะไรนะ ดูแลลูกให้ดีลูกจะแบบจะเป็นคนดีจะเป็นเด็กน่ารักรู้สิไหมนี่ก็เลยสื่อมาเพราะว่าเขาเป็นแฝด สองคนกับหอยไว้ในกระเป๋าแม่ อันนี้ก็เป็นที่ระลึกจากอาวิว เครื่องร่างเราให้แม่แล้วอันนึง สุขภาพแล้วก็ให้ยายแตนอันนึง ซื้อไลฟ์ไม่ได้เพราะว่า อันฮอดฮอดฮอดโอ้ยฮอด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 อยู่ เร็วเร็วยังเร็วมันสิแหม่
ผู้ใด
เขาเนี่ยเขาจะซื้อของไปฝากอยู่คือเขาซื้อเพราะว่าถ้าซื้ออย่างอื่นนี่มันจะไม่มีอะไรแล้วเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้ไปมันก็หิ้วมายากใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ย
ใส่กระเป๋ามาเลยแบบนี้
แม่นบัดนี้ เราหอนเนาะมันหอนอีหลีมือนั่น แล้วยืนหนาบูดอยู่เนาะ ก็เลยเปล่าก็เลยได้สักนั่นแหละถือมา
เอาใส่เลยเงินบ่ยังข้างกระเป๋าเอาใส่2,000ก็เบิด
ก็เลยได้มา มันไม่ได้ช่วยเรื่องเงินมันช่วยเรื่องสุขภาพใช่
ที่เออเออ
เงินมันต้องใจอยู่แล้ว ช่วยเรื่องสุขภาพ
ไปเดินทางปลอดภัยค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอานมจะบอกว่าเอานมมาให้อีก
อืมเรียนอยู่หน่อย
แต่น้ำตามันดีขึ้นเนาะ
แม่น้ำตาลบ่ทันขึ้นจักเที่ย
ไม่หนูก็ต้องกิน
เหลือสองกระป๋องอยู่น้องน้องเอามาให้สาม
เอ็นเขาเอาให้หนูตั้งเป็นลังหนึ่ง
ร่างหนึ่งอะแม่เห็นอยู่ใต้โต๊ะ
คันมัน หนูว่าสิคันมันดีหนูสิ สร้างให้ดอกว่า
เอาเขาก็โทรมาหาแม่นี่
ฮะ
เขาโทรมาหาแม่ว่าแอนไปอันไอ้นี่ล่ะ
อ๋อ
ที่
เอาไปใส่
รองเท้าดำมีแล้วใช่ไหม
ได้ครับ
รองเท้าดำโนดน้องต้องใส่มืออื่น
รองเท้าที่บอยวิ่งบ่สีดำ
ไม่รองเท้าดำที่จะไปงานพรุ่งนี้
ต้องโทรดำต้องใส่มือไหม
อ๋อยังครับยัง
พระชูอยู่ไหนล่ะ
พัชชูอยู่กรุงเทพก็มีนะและอันนี้ที่จะกลับกรุงเทพอยู่ไม่เอาก็ได้พี่วิทย์
มีไหม
มันจะไปกองกันอยู่นั่น
เออมันยืดว่าได้ใส่
เอา
ขอบคุณค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
รอง รองเท้าพวกสปอร์ตเนี่ยอยู่สารคามเยอะมากเอาไปเอามากแบบ
เอาไป
พอไม่ใช้อ่ะมันเสื่อมเนี่ย
อย่าง เอาไปทิ้งไว้กรุงเทพสักคู่แบบเผื่อแบบวิ่งออกกำลังกาย
แบบเนี้ยแบบนี้สิบอก
อันนี้คู่นี้เอาไว้นี่เหรอเอออาจจะเอาไปวิ่งเหรอ
ไม่เอาใส่ไปสินี่มันบ่ใส่หรอกมันเห็นบ่ผู้มามันบ่ขัวออก
ขัวออก
มันเงือกออกสิเลยแน่อันมันบ่ใส่คืออะไรอ่ะ
แมนมันห่าง รองเท้าเอาไว้
บ๊ายบาย